นี่ชื่อร้านอะไรลุง
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อใช่ไหม
ทางสามแยก
แล้วคนมาเรื่อยๆนะ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาหาของกินที่เจริญนครนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมจะไปกินอะไรนะครับ ที่เจริญนครนะครับไปดูกันครับไป นี่มาถึงแล้ว คนเยอะแต่เช้าเลย นี่
วางอะไรไปก็ได้
ดูคนเยอะแต่เช้าเลยนะร้านนี้
เอาไปก็ได้
นี่นะคะ
กินนี่ครับป้า นี่ ในหม้อเขา
เดี๋ยวน้ำไม่พอ
ครับผมครับผม
เป็นร้าน
อ่า
คนมาเยอะมาก
ในกูรู้อยู่
นี่ดูในหม้อ
ข้างในมีคนมาไม่มือเราอะ
นี่ไงไป เนี่ยด้านข้างใน
แก้ตัดไว้
คนเดียวใช่ไหมเราคิดนะ
ถังลมแก๊ส
คนเดียวใช่ไหม
คนเดียว
นั่นแหละ
คนเยอะมาก
ไหนมาก่อนใช่ไหม ไปโต๊ะร่มล่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา
แล้ว ข้าวเว้ยนานแล้ว
ขายดีมาก ป้าขายมากี่ปีแล้วอะ30 กว่าปีแล้วนะ
จ้า
ป้าแกขายมา30 กว่าปีแล้วนะครับ
เกือบ40แล้ว
40แล้วใช่ไหมลุง
โดยประมาณน่ะ
ไม่นานมากแต่ก่อนมันยังไม่มีตึกไม่มีอะไรขาย
ไม่ โดยประมาณน่ะเกือบสี่น่าจะ40
โดยประมาณนะ นี่ขายทุกวันไหมครับลุง
หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
วันอาทิตย์วันเดียวใช่ไหมขายถึงกี่โมงอ่ะ
ก็7 โมงเช้าถึงเที่ยงครึ่งก็หมดแล้วเลย
นี่ หน้าตานะนี่ มีลูกชิ้นนี่อันนี้ผมสั่งเกาเหลาพิเศษมานะ นี่ ผมชิมน้ำก่อนเลย น้ำหวานอร่อย
เหี้ยวันนี้ตามเลยลงขยะแล้วไว้เจอมาเหมือนกัน ค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ ได้ค่ะในบ้านนั่งได้เลย นั่งได้เลยครับวางสัมภาระได้ เป็นก๋วยเตี๋ยวเกาเหลานะครับเกาเหลา
ก็เรา
เกาเหลาสองเกาเหลาสอง
ใส่เต้าหู้ยี้หน่อยหนึ่ง
ขออนุญาต
แสงมันจะมืดหน่อยนะผมนั่งในร้านเนี่ยลูกชิ้น
เงินเขาเล็กเหรอ อ๋อเล็กเหมือนเขมรเวียดนามไอ้เหมือนไอ้นี่อ่ะเหมือนพม่าเหมือนพม่าก็เล็ก
ลูกชิ้นเขาโอเค เอ็น
พม่า แล้วมันรอ เงินจาเงินอะไร อ๋อนี่เงิน
นี่
เวียดนาม ญี่ปุ่นเงินใหญ่กว่าเรา ใช่ ญี่ปุ่นไม่ใหญ่ ครับ
เอ็นเขาดีเหนียวเหนียวนึบหนึบ
แต่ญี่ปุ่นก็เล็กอ่ะ อ๋อเหรียญ100 เยนของเขานะเป็นเหรียญก็บอก มันเหมือนไอ้ดอลลาร์ดอลลาร์ก็
อันนี้น่าจะเนื้อสด
ดอลลาร์มันแพง
นี่
เงินดอลไอ้ของอเมริกา
เนื้อสด
มันคือบาทกว่าเนี่ยเอาที่บอก ปอนด์อ่ะปอนด์จะแพง
เนื้อสดเขาไม่เหนียวนะ
ปอนด์สี่
ไม่เหนียวไม่เหนียวนุ่ม
ปอนด์ไม่ถึงละ ครับผม ได้ให้ได้
อันนี้เนื้อในส่วนอะไรไม่แน่ใจ เนื้อเปื่อย ผมชอบเอ็นอะ เอ็นดีมากเลย เอ็นเขาเด้งๆดึบๆดีมากเลย นี่ ลูกชิ้น ให้เยอะนะ อันนี้พิเศษแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวก็ดูอีกที เนี่ยให้เยอะมาก
เอาเลยแต่นิดหน่อยนี่ยังพิเศษ อะไรหน่อยนะ
นี่เอ็น
อะไรกันเอ็นหน่อยอ๋อเอ็นน้อยเอ็นน้อยอ๋อพิเศษพิเศษ
ใส่เต้าหู้ยี้ไปแล้วมันดีมากเลย เนี่ย ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวใครว่าอยากรู้ร้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมใส่ไว้ในรายละเอียดคลิปนะครับ ตำแหน่งร้านจะอยู่ในรายละเอียดคลิปนะ ว่าร้านอยู่ตรงไหนกดดูในรายละเอียดคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะโอเคขอบคุณครับ
ใครอ่ะ
นี่ชื่อร้านอะไรลุง
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อใช่ไหม
น้ำตรงไหนเฮ้ยเอ้ยว่าไงเอาน้ำอยู่ด้านนู้น
อ้าวแล้วกับคงเขาจะมาหาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะไปบอกคนแถวนี้บ้างไงต้องบอกว่าไง
ก็เขาบอกว่าเจริญนคร14 แยก 1
รู้เลย
แล้วก็เขาจะมีเซเว่นอย่างเงี้ย
ย่านนี้รู้ อ่า
เนี่ย 14 แยก 1เนี่ยเขาจะเห็นเลยสามแยก
แล้วคนมาเรื่อยๆนะ ช่วงเที่ยงนี่แน่นเลยไหมลุง
ช่วงเที่ยงเดี๋ยวนี้น้อยแล้วนะ
แล้วช่วงไหนเยอะอ่ะ
เมื่อก่อนนี้แน่นแน่แน่เพราะตอนหลังบริษัทเขาย้ายออกไปมั่ง
อ่า
ตอนแบบหลวมหน่อยเนี่ย
อ๋อ โอ้
จะแน่นหน่อยก็ช่วงเช้านี่
เนี่ยโหคนเยอะแล้วก็
แล้วก็เดี๋ยวเที่ยงครึ่งก็หมดแล้ว
ครับขอบคุณมากลุงเดี๋ยวแวะมาใหม่ครับ
จ้าค่ะค่ะ